สุขสบายดียามเช้าๆสบายดี เอฟ ซี ที่อยู่ฝั่งไทยสบายดี เอฟ ซี ที่อยู่ลาว สบายดี เอฟ ซี ผู้อยู่ต่างประเทศ คลิปนี้จะนำเสนอพามาเบิ่งมาชม ครอบครัวของแม่ไหลอีกคือเก่าคือเดิม เอ้า
ไปบ่ได้แล้วมัน
เจ้าคือเจ้าคือเห็ดจากชั้นอันนะบ่ คอยว่าเจ้าบ่อยู่เด้นี่
อยู่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องโอ้
เจ้าคือใส่บ็อกเซอร์จังสั้น
คออาบน้ำเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> น้องชายยังบ่ทันเมื่ออยู่
มาเนี่ย
ว้าเจ้ามาหลายมือเลยได้
เมื่อแล้วมาใหม่ เมื่อใส่ครับ
โอ้
มาใหม่
แล้วมาใหม่
ด้วย
อืมนึกว่ายังบ่เมื่อห้วย
พอดี มื้อนี้ว่าเพิ่นสิพากันลงคลองบ่ขาก็สิบ่ได้ไปวัดก็คือสิบ่ได้ไปดอกไปเฮ็ดเวียก
เป็นหยัง
เจ็บคอ
เจ็บคอ
บ่รู้ว่า
ปวดหัวเจ็บคออีกแล้ว สาวแพงกับบ่สบายได้อมื้อนี้นะตื้อซื้อตื้อซื้อหากะลูก
สบาย
พักผ่อนบ่เพียงพอพี่น้องนอนดึกต่อเนื่องกัน
ไปมามันมื้อนะเป็น
สาวแพงนะ
ใส่หนูบัดนี้ไปใส่หนูเอาตากน้ำหมอกนำ
ไปตากน้ำหมอก
แต่เช้าๆตื่นแต่ดึกๆแม่อยู่ไหน
แม่ไปใส่เลย เห็นหยัง
นี่
ว้าย
เที่ยว แต่เช้าแต่เที่ยวได้
มันคือสิเมื่อยอีกแล้วผูกแขนให้อยู่ดีมีแห้งอยู่
โอ้ย เอาเงี้ยแม่เอาเงี้ย
เบิ่งสิพาสิพามาหาแม่ก่อน
โอ้ย
ปัดเฮือนไงลูก
โอ้ยบ่พาปัดเฮ้ยบ่พาปัด
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเลย
เป็นจังได้ผูกแขนเลยมีแห้งละบ่
ผูกแขนแล้วเลยย่ำเมื่อย
เอามันเมื่อย
เมื่อย วอยอยู่ จังในไรแหละมันสิตายดีทุกคน
มาที่สั่ง
ตายตาย
มาที่สั่งว่าโอเทะ
แบบนี้ต้องกินกระต้มเขาจะตายดีกับสองโคมนะเข้าไปมันมีตาย
คือซื้อเลขก็บ่ถือนี่
เออ
บ่ถือรถม้อยอยู่เดียวนี่
โว้ยเมื่อยบ่เมื่อยซื้อเลขบ่ถือก็ได้ว่าเมื่อยพี่สั่ง
บ่ เมื่อย หน้าถาดหน้าคันนี่ จักในใด ว่าอยากออกไปหดหมักผิกก็จนบ่ได้ออกวาน
เมื่อยแห้งอยู่ป่ะ
เมื่อย
เมื่อยแห้ง
เมื่อย
โอ้ย
เมื่อยแบบจักแบบใดนะจักหัวใจ
คือว่าคือว่า
เมื่อยไปเบิดกำลังใจ
อืม ในหัวใจนี่โลดบ่มันจะเป็นแบบว่าเขาว่าเลือดบ่พอเด้
เออ
เขาว่าเลือดบ่พอเลย มากินยังกินน้ำยามมื้อเช้า
พี่น้องเอ้ยเมื่อยบ่แม่นเมื่อยยังได้เมื่อยใจว่าซั่น
อืมลูกก็ผูกแขนแล้วแล้วก็สิหนีผู้นั้นก็สิไปหาเงิน
เราสิดังๆป่ะ
ผู้นี้ก็สิไปหาเงินผู้นั้นก็สิไปหาเงิน หลุดเมื่อยแล้วลูกสิหนี
ก็เลยเป็นเมื่อย
เลยเป็นเมื่อย
โอ
ลูกก็สิหนีเบิดแหละ
้
แล้วมาคือจะผู้นั้นก็เมื่อหาเมียกับเมียผู้นี้ก็เมื่อนำเมียผู้นี้ก็สิหนีบ่านี่รถเมื่อยเขา
อืม โอ้ยนึกว่าเป็นเมื่อยอีสร้างน้อ
เมื่อย
ลูก
เมื่อยขึ้นฮอด
ลูกจ้าว่าสิไปทำงานแล้วเป็นเมื่อยเพิ่นว่า
อืม เมื่อยขึ้นฮอดลูก หันนะ แม่นเมื่อยยังดอกหรือเป็น แบบ แบบบ่ม่วน
ก็แม่นนั่นแหละ
อืมเคยอยู่นำกันกับลูก
บ่อีกสถานหนึ่งก็เฮาอายุหลายเลยอยากให้อยู่นำกันตุ่มตอมกันเนาะ
อืม
อยู่อบอุ่นหั่นนะเนาะป้า
เลย เนี่ยนั่นแหละ
อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันมันก็อบอุ่นมีความสุขหั่นนะ
อืม
พอสิไปเพิ่นก็ใจหายเพิ่นก็เป็นเมื่อย
อืม
เพิ่นว่าลูกจ้าว่าสิไปทำงาน
ของมันมีเท่านี้ มันเป็นหยังมากะ
โอ้ยจาน จานเจ้าสิไปได้ตีสิหายแหละ
หายยังไงนี่
เจ้าจ้าว่าสิไปทำงานสิหายแหละเจ้าสิไปได้ติ
ไปกระเบื้องสถานการณ์
โอ้ ยแม่เจ้าบาทนี่เอาเจ้า เอาเลยเด้อเจ้า
ไปกระเบื้องสถานการณ์แล้วไป
จานมึงแน่แม่ให้แล้วเว้าซื่อๆก็ได้ ก็ว่าผูกแขนหมาดๆคือว่าหน้าตาสดชื่น ก็คือที่อันเป็นเมื่อยข่อยละงึดอยู่ยังวะ ปัจจิได้แท้เมื่อยใจพี่น้องเอ้ย
เหมื่อยเบิดกำลังใจ โอ้ย เจ็บคอคอเจ็บ
เจ้าสิไปได้บ่มึงได้หายเลย
อืม
สร้างเป็น ป้าสมมติว่าเราไปเอาเมียเด้อเจ้าสิบ่ให้น้ำเล่าที่เราไปอยู่น้ำเมียฮะ
ให้คือเก่า ให้คู่คนมับ
โอ้ย จ้อยมาหาแหบแม่เจ้าหายเบิ่งแน่
เป็นหยัง
ลูกเจ้าว่าสิไปทำงานน่ะหายเหงาว่าซั่น
แบบนี้แบบนี้ต้องให้มาหาแหบมาให้แหบปรึกษา
มันแบบนี้มันต้อง โอ้ย
กอดเอาแม่นะแม่เฮ้ย
ต้องหายต้องแม่เอ้ย
เออ
ต้องหายต้องเลย เขาไปทำงาน
อยู่เอาแม่ทำไม
ไอ้ยอดเราผมมีเงินมีคำเลยแม่เอ้ย
เออ
ถ้าจะไปจะไปจากพ่อจากแม่
เออ เออ
เห็นนั่นแหละมันถูกมันยากแหละมันมีเงินมีคำ อืม
สุดท้ายครับ
เอาก็มันก็แม่นอันนี้น่ะเนาะ ถ้าบ่มีก็มีเงินไปสิไปเลย เออก็มีเงิน เฮ็ดเทือนเฮ็ดซานแล้วไปสิไป ยันบ่มี
โอ้ผู้นี้น่ะบ่ทันนั่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานอยากไปหาเงิน
เฮ็ดแล้วแต่มันบ่ทันแล้วมีเงิน
โอ้เฮ็ดเฮือนบ่ทันแล้ว
หาก็อยู่โคมมูลค่าซื้อ
อืม
บ่ใจหายบ่อยากให้ลูกชายไป
นั่นแหละมันมันบ่มีแหละที่ ปกติก็ว่าบ่อยากไปจะดีล่ะ
อืม
มันไปเมื่อยไปทำงานก็ได้ ไปเป็นลูกน้องเขาก็ด่ากูเมื่อ นั่นแหละมันก็ เออ ก็ย้อนว่าอดกันบ่มีเงินนี่แหละ
พี่น้องเอ้ยทั้งอีต้นทั้งอยากหัวจะแม่นมาหาแหบเว้าเอาความจริงมาเว้ากระดอกกระเดีย
ไปแล้วเห็นไหม
มื้อได้เฮ้ยสิไปน่ะ
ก็ว่า
หรือจ้าซื่อๆก่อน
รถ รถเขาสิลงวันที่สิบสองบ่
อืม
เจ๊ปฏิภาคเงินมาให้ ให้ลงนั่น
โอ
วันที่สิบส้อง เงินลงมันออกไปว่า
เพิ่นเพิ่นเพิ่นจ้าสิไปทำงานจ้าสิไปทำงานทั้งแม่แต่คิดไปเลยจิตค่อยแล้วบัดนี้
ก็
จิตค่อยจิตเงี่ยงเราเหงาแล้ว เหงาแล้วให้แล้วบัดนี้
มา จะมาอยู่น้ำเพิ่นแต่ แต่ก่อนผูกแขนพุ่น
โอ้มาอยู่อบอุ่นแม่
บ่ได้เมื่อ บ่ได้เมื่อเลย อยู่เพิ่งเตอแล้วเนี่ย ไปเมื่อสุดนะก็
บ่แม่นช่องทิศทิศที่ช่องเลยเนาะ
เออไปเมื่อสุดนะก็สองหมื่นบ่มาอยู่เลยเนี่ย และ รวมทั้งนั้นเมื่อนะก็ไม่ได้เพิ่มเติมแล้ว สองติดสามติดแล้ว เมื่อไหร่ก็จะเอา
มาทางนี้บาทนี่
ทางนี้บ้านนี้ทางนี้ ทางนี้ก็สิไปคือกันได
มาทางนี้ก็พังเบิ่ง
พังเบิ่งบ่
เบิ่งไปบ่ไปเบิ่งสถานการณ์ก่อนเนาะ
แม่แม่เจ้าให้เจ้าสิไปได้บ่
ว่าหาอีกก็ สิเป็นได้สักคำมันบ่มีมันก็สิได้ดิ้นรน
สุขภาพจิตเป็นสิ่งที่สำคัญเด้พี่น้องบัดปะกองดองนี่ป่วยแล้วได้
ถ้ามันบ่มีมันก็สิได้ไปนั่นแหละสิเฮ็ดได้ได้จ้ะคันมันบ่มีเพราะว่า ไอ้มันทั้งสองอย่างเนาะคันว่า ในสุขภาพก็เออแม่นอยู่ดอกก็อยากอยู่อยากอยู่นำแต่คันว่าว่าถึงการมันบ่มีเนาะเงินก็เป็นสิ่งสำคัญก็สำคัญอีกอย่างหนึ่ง เพราะคันว่าบ่มี ถ้าเจ็บเป็นนิดหนุ่นมากก็คือว่านั่นแหละเฮาสิไปหาพึ่งพาอาศัยผู้ใดเฮาก็ต้องติดหนี้สิสินคันสิไปยืมหมู่ก็เนาะหมู่ก็บ่ให้เฮาเด้ คันถ้าบ่มีเฮาก็ต้องดิ้นรนเพราะว่า บางใดนี่นะเรื่องของเรื่องนะ มาน่ะ มันโควิดพ่อแม่พี่น้องก็เลยได้มา ปกติผู้ขาเขาบ่อยากมาผู้ขาก็สิมาเดือนหาถ้าผู้มาผู้ขามาเดือนหานี่ก็คิดว่าสิพอมีเงินตั้งหลักอยู่ อันนี้บัดมันมาน่ะมันบัดเงินมันบ่มีที่บาทนี่มันเบิดแต่อยู่สวรรค์พวกกับปานนี้เบิดแต่ค่ารถกับปานนั้นค่ารถก็ สามสี่ พันละ มา บัดมาสวรรค์มาซื้ออยู่ซื้อกินก็ก็เบิดหลายเติบก็เพิ่นแจกก็แม่นอยู่ดอกเนาะก็เพิ่นแจกก็เฮากับบางทีเฮาก็ บ่อยากกินมันมันหลายคนน่ะนะแม่นเนาะ แต่ว่ามาก็ได้เฮ็ดตามสมใจบ่ก็ได้เฮ็ดแล้วแบบผูกคอต่อแขนหากพังเบิ่งพี่น้องผู้สิไปคือมาหาแหบก็สิไปก่อน แต่ผู้ขาก็เบิ่งเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนว่ามัน อยู่มันเป็นจั่งใด สถานการณ์คันว่า ห่วยมันบ่มีเงินไปหลายๆอย่างหลายอันพันแนว เพราะว่า บ้านเฮานี่ก็ใช้เงินโอ้ขนาดเลยเนาะ คันเฮาออกจากเรือนเราก็ต้องน้ำมันเนาะ น้ำมันก็ลิตรหนึ่งก็เท่าใด ลิตรหนึ่งก็สิบกว่าพัน
ลิตรสี่สิบบาท
เออลิตรสี่สิบบาท สิบกว่าพัน โดยเราก็ต้องใส่นั่นบาดนี้ บักพริกแป้งนัวเรากินคุมื้อเด้ตัวเราเฮ็ดบ่ได้มันก็ต้องไปหา ดิ้นรน ไปหากี่ซี่แล้วมันก็มันบ่ไหวเด้บ่ <laughs> บืนซี่ก็สิหาหลายๆอย่างบ่แต่ว่าคันผู้ขามีเงินในในในแบบว่าในมีเงินในเป็นก้อนนั่นนะ ผู้ขาว่าผู้ขาอยู่มีอยู่แนวเฮ็ด แต่ว่าตอนนี้ก็หักกับพังเบิ่งหั้นนะ เพราะว่ามันเฮ็ดหลายอย่างนี่ก็ทางกอกอยู่หน้าก็ เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานนี่ก็ เบิดหลายพันเป็นเป็นหมื่นแล้วบ่แม่แต่ทางกอกมานี่
อืมหมื่นปลาย
เป็นหมื่นกว่า
หมื่นปลายแล้วอันตาซีก็
แต่ทางกอกแต่เฮ็ดหยังมาเนี่ยก็ได้
ตาซีก็เบิด
อืม
หกเจ็ดพันเนาะ อืม
มันก็แน่นั่นแหละ
แม่
เบิดหลาย บาดนี้
เงินเพิ่นเหลือมา
ยาอีแม่แน่ก็กินก็คือว่านั่นแหละ เบิดหลายเติบคือกัน ก็ อยากให้ดีหั้นแหละเนาะ ตัวใดเฮาก็บ่ได้ตีดอกว่าอันสิเบิดเบิดเท่านั้นเท่านี้นะหากอันนี้เว้าสู่กันพัง
ให้มันดี
ให้แม่นสิเบิดเป็นหมื่นเป็นล้านผู้ขาก็บ่ได้ไว้วันดอกคันว่าเจ็บเป็นเอ็นอุ่นมานะ ก็อย่างเดียวว่าให้ กินแล้วมันเศร้ากินแล้วมันมี สุขภาพที่แข็งแรงนะ
กินข้าวแซ่บนอนหลับ
เออกินข้าวแซ่บนอนหลับก็ดีใจแล้ว แต่ว่าไปได้ไปนี่อันนี้นะมันมันก็สิ่งที่พ่อแม่บ่ก็สำคัญบ่ก็สำคัญ ชีวิต
สำคัญสุดแล้วมัน
โดยสำคัญสุดในชีวิตผู้ขานะ
แต่มันนั้น
แต่บางที ให้เข้าใจว่าบางทีเฮาบ่มีเงินเนาะเฮาบ่มีเงิน ผู้ขาน่ะ ลูกก็บ่ทันได้เมียก็บ่ทันมีเนาะก็อายุกับปูนนี่แล้วก็อยากสร้างรากปักฐานบ่คันเฮาบ่มีมันมันก็บ่ได้นะอย่างน้อยเฮาก็อยากมีนำแน่ มีหลายๆอย่าง ถือว่า เป็นหันเป็นหนีมาได้ลูกได้เมียก็ ก็อยากอยากมีเนี่ยนะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเฮาก็สามสิบสี่เอ็ด สามสิบสองแล้วในตอนนี้นะ มันกลางคนล่ะ ชีวิตผู้ขาขอนคนเนี่ยกลางเออกลางคนแล้วยังบ่ทันขอน เพราะว่าสามสิบแล้วคนคนรุ่นผู้ขานี่ซะผู้ขาคิดในใจเบิ่งเสียงบ่ในในท่าในคันนี่คิดว่า คือสิประมาณ ได้หกสิบคือสิบ่ฮอดดอกประมาณนี้หากบืนนี่ประมาณหกสิบนี่ก็ว่าหลายเติบแล้ว เพราะว่าคนคุมื้อนี่เขากินแบบ ไอ้กินน่ะสบายแต่ว่ามันก็คือเว้าเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเคมีก็หลาย แบบหลายๆอย่างพวก ไอ้ปนเปื้อพวกอันหยังเคมีนั่นแหละเว้าอันนั้นก็ได้ เคมีเฮาสิกินคือกันกับข้าวเฮาก็ได้ซีด ไอ้บักถั่วบักทางเฮาก็ได้ซีด มีแต่ยาเบิดเด้ แต่ว่ากินเข้าไปมันก็ สะสมนั่นแหละ ร่างกายหลายๆอย่าง
ป้าหนาเงาแห้งมื้อนี้
เออตัวไปบ่ไปอาจจะเบิ่งอีกทีนึงกับ เบิ่งสถานการณ์ก่อนหากในความคิดกับคันบ่มีก็อยากไปนั่นแหละ
ก่อน ก่อนแน่นอน
ดู
ไป
ไป ถ้าเบิ่งหาก มันก็ จากคือเฮาจากเนาะเฮาจากจากเลยไปหาเงินหาคำมันก็กรณีหนึ่งบ่แม่นเฮาว่าจากแบบว่าไปสิ่งที่มันบ่ถูกไปสิ่งที่มันบ่บ่ชอบธรรมนะ คนเฮาน่ะได้จากบ่นี่แหละอยากให้อันนั้นกันไว้ จากคู่คนพ่อแม่พี่น้อง แม่นสิฮักแพงปานใดก็ต้องได้จาก บ่จากเป็นก็จากตายพลัดพรากจากกันเป็นของธรรมดา บ่จากมื้อนี้มื้ออื่นเฮาก็จากบ่จากมื้ออื่นมื้อฮื้อเฮาก็จากเฮาต้องทำใจ ถ้าเฮาทำใจไว้แล้วเฮาก็ สบาย เพราะเฮาสิได้จากอยู่แล้วนะ มื้อหนึ่งเฮาก็ต้องจากกันมันโลกนี่มันบ่มีหยังสิ่งที่แน่นอน บ่ต่างหยังกับผัวกับเมียบ่ต่างหยังกับพ่อกับแม่บ่ต่างหยังกับ สิ่งที่มีชีวิตน่ะ ต้องได้จากบ่จากเป็นก็จากตายคือพวกข้าว่าบ่จากนั่นหนึ่งก็จากนั่นหนึ่ง
ก็ฮู้อยู่แต่มันทำใจบ่ได้
อืมกะแม่นจังจังว่าจังว่าก็ชอบว่าทำใจบ่ได้แล้วผู้ขาจังเว้าให้ฟังนะ
แม่เจ้าทำใจบ่ได้เห็นบ่เราให้ล่ะ
อืม แต่ก็บ่ว่าบ่ว่าสิไปจากไปเดี๋ยวนี้ดอกว่าก็เบิ่งก่อนผู้ขาก็อยากเบิ่งอืม
ให้เรานึกภาพไปก่อน
เออ เบิ่งสถานการณ์ว่าอยู่ไปซะก่อนไปแล้วให้ผู้ผู้ขาก็เมื่อยคือกันนั่นแหละพี่น้อง
เอาคลิป
เมื่อยเหตุการณ์เฮ็ดงาน
คลิปนี้ก็
เมื่อย เมื่อยทำการทำงาน
คลิปนี้ก็ยาวเลยเนาะพี่น้องเนาะ ยาวแล้วมาเบิ่งครอบครัวแม่ไหลเพราะว่ามาให้ ให้สุขภาพจิตคอยเงียง ลูกจ้าสิไปทำงานลูกชายเพิ่น
ลูกหลายลูกหลายคนมาตุ่มมาโฮมกันเวลาไอ้มีงานเด้คือครอบครัวหนึ่งก็คือโมเมนต์เออ
แม่นเราอบอุ่นมีความสุขเนาะบ่แล้วประจากไปใจหายเด้
คนหลายคน เต็มที่
ใจหาย
บ้านนี้จากไปแต่ละคนแต่ละคนเออ
แม่น
ก็ บ่ต่างหยังกับผู้ขาผู้ขาก็อาจจะหายคือกันปกติน้องคือกันกับหมอนี่เคยนอนนำกันแต่ใดมาเนาะบัดนี้ผู้ขาก็นอนผู้เดียว อยู่ผู้เดียวก็เลยแบบ มันบ่มีเวลาไปหาอยู่หากินก็บ่มีหมอหั้นนะก็เลยแบบโอ้ยบ่ม่วนเด้ในใจ
เมื่อเขาบ่หายที่เขามีเมียนอนเนาะ
เออ คิด
เพิ่นมานอนผู้เดียว
หากว่าให้ว่าให้ว่าให้ให้ห้องลูกผู้ขาก็บ่ให้ก็ทำใจกันน้องไปก็ก็ดีใจนำหั้นนะเพราะว่าเขามีพังมีพามีเกาะมีครัว ผู้ขาก็ภาคภูมิใจและก็ดีใจนำน้องคือว่านั่นแหละคันเขาหันเขามีแฮงยกมือสาธุผู้ขานั่น จะได้มันก็ได้จากนั่นว่ะ
เอาคลิปนี้กันยาวเลยเนาะพี่น้องเนาะฝากติดตามชมคลิปหน้า ก็อวยไส้ให้พรพ่อแม่พี่ป้าน้าอาที่เข้ามาเบิ่งมาชมสองสาวแพง จงมีสุขภาพแข็งแรงขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา พบกันคลิปหน้าเด้อสำบายด
สำบายีดีพ่อพี่น้อง